ค่ะสวัสดี เอฟ ซี นะคะสวัสดียามเช้าๆจ้านี่หน้างานของเราสะอาด สะอาดสะอ้านไปตามคันลองคลองธรรม หยอกเย้ากระเช้าเย้าแย่ <laughs> โอ้ย ไหน อ๋อเดี๋ยว มานี่ก็ได้เดี๋ยวเฮีย เออเอามานี่เลยก็ได้ ไป เดี๋ยวเจ๊พึ่งจะพาไปหาทีมงานของเจ๊พึ่ง พาไปหาทีมงาน อ้าว ใครโดนต้นไม้อันนี้ฉัน เมื่อวานฉันบอกว่าให้เอาไว้ให้ฉันเนี่ยโอ๊ยตายแล้ว แม่ฉันจะด่าฉันอีกแล้วไอ้เอ้ย เด็กๆเด็กๆอัจจารบีเตรียมความพร้อมอยู่นู่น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  สะอาดสะอาดละ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วจากเมื่อวานที่ทุลักทุเลมาก เอฟ ซี ค่ะ ทุลักทุเลจริงๆถ้าอยากรู้ความทุลักทุเลแบบไหนเข้าไปดูในในช่องไร้สังกัดดังซึ่งในช่องของเอ่อหกล้อดำกรีน ใครอีกเนาะเมื่อวาน ใครมา เอ่อบุญรอดดำทีม <laughs> ใช่บุญรอดดำทีมก็มาด้วยไป สามเจ้า เอฟ ซี ก็ แวบๆเข้าไปชมก็ได้นะคะ อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
กับไร้สังกัดดังซึ่งครับ
โอเคค่ะอันนี้อยู่ในทีมงานของไร้สังกัดนางซึ่งนะคะน้องๆของเรา เนี่ยน้องๆของเราเหลืองอลามงามเทชื่อนี้เจ้าได้แต่ใดมา อยากบอกว่า
ได้ได้จากดับกรีน
ดำกรีน ดำกรีนเอารอเรือนะคะเอารอเรือชัดๆดำกรีน คนเนี้ยทักทายกับเจ๊พึ่งตั้งแต่เช้า เจ๊พึ่งได้วิ่งงานบ่คนว่าเด้ค่ะ เจ๊พึ่งก็ต้องทำงานแต่ก็โทรมาเช็คแล้วแหละเพราะว่าเมื่อคืนน่ะอยู่ที่บ้านของเจ๊พึ่งฝนตก แต่
เมื่อคืนก็
อยู่นี่ดีที่อยู่นี่มันไม่ตก
พ่อแม่พ่อแม่เหมือนกัน
โทรมาถามนะเขาบอกว่าไม่ตกหรอก ไม่ตกดอกหัง พี่สาวเจ๊พึ่งบอกว่าไม่ตกดอกหัง หังนี่ภาษาเขมรนะจ๊ะ อ้าวอ้าวเตรียมละเตรียมละ เตรียมความพร้อมละ อ้าว อันนี้ อันนี้ของ ของน้องแจ็ค อันนี้อามน้อยซอยยิกยิก อันนี้ นู่น อันนี้ป่าเย้ยเราคงโคย นู่นน้องกีตาร์อยู่นู่น อ่ะเดี๋ยวพามาดู พามาดู ทางก่อน ทางของเรา ทางวิ่งเข้าวิ่งออก ว่า จะ perfect แค่ไหนอ๋อไปเยอะลองย่ำดู ก็น่วมอยู่ดีอะค่ะแต่ถ้าวันนี้แดดออกดีแบบเนี้ย บรรยากาศแบบเนี้ยถือว่า ถือว่ามันก็น่ามีลุ้น น่าจะได้อยู่ คงไม่อะไรหรอก โอ้ย สวยงามตรงนี้สวยงามมาก เออว่ะ <laughs> ถ้าไม่ได้กำลังกันก็อยู่ไม่ได้หรอก เราต้องมาอยู่ใกล้อื่นเนาะเนาะ เอฟ ซี เนาะเพราะว่า เราเราก็กลัวเปื้อน <laughs> เจ๊เพิ่งก็กลัวเปื้อนนะ ขำๆกันยามเช้าจ้ะสนุกสนานเฮฮา เวลาทำงานก็อาจจะซีเรียสเวลาผ่อนคลายก็ผ่อนคลาย ซีเรียสมากไปก็ไม่ดีเนาะค่ะ ต้องแบบ ยวนๆกันไป หัวเราะบ้างพูดเสียงดังบ้าง อืม แต่เวลาทำงานอ่ะเจ๊พึ่งชอบพูดเสียงดังๆนะคะ เอฟ ซี เจ๊พึ่งชอบพูดแบบ ยาวมายาวมาถอยมาถอยมาอะไรเงี้ยเจ๊พึ่งชอบมันเหมือนปลุกพลังในตัวของเจ๊พึ่งจริงๆนะมันเป็นตัวตนของเจ๊พึ่งจริงๆอ่ะ อันนี้ป่าเย้ยเขาย่ำทาง รู้ได้ยังน่าจะ แต่รถไถก็อยู่ standby อยู่นี่แล้วแหละ เพราะว่าอยู่นู่นที่ พื้นที่เท มันก็ก็เทได้ ไม่ต้องดันก็เทได้ จุรัว วันนี้คอยดูอาการแมวยักษ์ หายเป็นหวัดแล้วไหมเอ่ยแดดออกแล้วน่าจะหายแล้วแหละหายแล้วไหนเนาะ อย่าเป็นหวัดนานนะแมวยักษ์เอ้ย เราจะพาออกงานแล้วเกริ่นเกริ่นมาแล้วนะ งานน่ะ เกริ่นเกริ่นมาแล้ว สวัสดีค่ะอะไร ไปเย้ยมาคุยกันหนูให้สอบก่อน เมื่อกี้ว่าอะไรหนู
มีอะไรกันมีอะไรกันเนี่ย
ไม่ได้มีอะไรไม่เห็น
ได้ได้ดินนะ
อ่ะดันดันตูดกระแทกตูดไปแล้วจ้า ไปแล้ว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  หัวหน้า ว้า มา มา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 จับมือหน่อยมามาจับมือหน่อยจับมือหน่อยสวัสดีค่ะเดี๋ยวเอาออกกัน อุ้ย น้องเอาไม่ออกจะไม่น้องมันจะดึงออกมันก็ดึงไม่ออก สวัสดีค่ะหายเป็นหวัดนะคะหายเป็นหวัดนะคะอย่าไปเป็นหวัดนานนะเดี๋ยวจะพาออกงานแล้วไม่เอาหนูแปรงฟันแล้วหนูแปรงฟันแล้วหนูไม่แปรงอีกแล้ว นู่น มามาขอดูพี่แจ็คก่อน เขาก็เป็นน้องเรานะแต่เจ๊พึ่งอะชอบเรียกเขาว่าน้องน้อง อ้อยเรียกว่าพี่แจ็ค ให้เกียรติเขาเนาะ <laughs> แต่ทุกคนก็ เคารพแล้วก็ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขการทำงานเราเลยมันราบรื่น เห็นไหมเราเราอยู่ด้วยกันแบบแบบพี่แบบน้อง อืมรักกันดูแลกันไป ใส่ เอ็นดูเขาเอ็นดูเราเหมือนกันเนี่ยหัวใจเขาใจเรา มันต้องคนละครึ่งทาง เราจะเอาแต่ใจเราทั้งหมดก็ไม่ได้เนาะ เอฟ ซี เนาะ เจ๊พึ่งเนี่ยเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกคนนะเอาจริงๆอะแคร์ความรู้สึกเขากลัวเขาเสียใจกลัวเขาน้อยใจอะไรอย่างนี้น่ะเออกลัวเขาแบบ อาจจะเคืองเราน้อยใจเราอะไรอย่างเงี้ยน่ะกลัวกลัวจริงๆใส่ใจเขา แต่มันก็เป็น คุณธรรมในใจเนาะเราต้องเกรงใจเขาบ้างอะไรเขาบ้าง ใส่ใจเขาบ้าง ดูแลกันไป เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ เนี่ย งัด งัดมากจัง หัวหน้าโจ้ยทำไมงัดจน แต่ แต่ดินก็ร่วนสวยๆนะ เอฟ ซี อ้าวไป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  ไปแล้ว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  ไปแล้วอ่าอันนี้ sample ลองเครื่องค่ะทดสอบเครื่อง อ้าวความดีความแรง ไปแล้วจ้าจัดให้สุด ไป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  เรื่องอารามงามแท้ มาแล้วจ้าลำดับที่สาม อ่าคนขับชื่อน้องแชมป์อ่าเด็กคนนี้มารยาทดีเจ๊พึ่งชอบอัธยาศัยก็ดี อันนี้ขอชื่นชมนะเขาเขาดีจริงอ่ะ เออ การเป็นเด็กเขาสุภาพน่ะชอบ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 เด็กผู้ชายที่เขาสุภาพ ใจเย็น น้องแชมป์เขาใจเย็นจริงๆ สามคันสี่คันเนี่ยคนละอารมณ์นะ เอฟ ซี จ๋าคนละอารมณ์แต่ แต่ แต่ทุกคนก็เหมือนแบบ เข้าใจน่ะมันก็เลยอยู่ด้วยกันได้อืมอยู่ด้วยกันได้ แต่น้องใหม่ของเฮียเนต ไม่ไม่สงสัยไม่มีคนขับมั้งบางทีอาจจะเอาออกมาสองแล้วแกเลยไม่ได้เอาออกมาอีกคัน แกน่าจะอ่ะแค่นี้ก่อน ว้าว แล้วไป ไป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 เลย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  เนี่ยเห็นไหมสไตล์การขับเขาเขาจะใจเย็นเนิบๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปดูเขาจะไปยังไง อ๋อเขาคอยรถไถรถไถเกรดอยู่ข้างหน้า นะ ถ้า ถ้าพระเอก ถ้าพระเอกคันนั้น คันนั้นจะเอาวัยวัยรุ่นเนาะ สไตล์วัยรุ่นอันอันนั้นวัยรุ่นซอยยิกยิก วัยรุ่นซอยยิกยิก <laughs> วัยรุ่นซอยยิกยิกมาแล้ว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  อ๋อ อูดอูดอูด เอกเอกเอก เอกเอกเอก เดินหน้าออกไปดิ เดินหน้าไปนิดนึงก่อนเดินหน้าไปนิดนึงก่อน อ้าว อ้าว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 บอสใหญ่ใจดีเดินมาเทเลยค่ะเดินมาขุดเทให้ก็ได้จ้า เอาดันให้พี่อาร์มนิดนึงก่อน ดันให้พี่อาร์มดันตูดจูรูจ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 ู นี่ประมาณนี้จ้ะโอเค น่าจะได้ครบทุกคันแล้วแหละ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะกดกระดิ่งสั่นเตือนด้วย แล้วคุณจะไม่ผิดหวังในช่องเจพึ่งกับหัวหน้าจร๊ยมันมีอะไรอะไรให้ เอฟ ซี ได้ลุ้นอีก นะจะบอกให้อันนี้แค่เปรยๆนะเพราะว่า จริงๆซาร่าขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเจ๊พึ่งก็ไม่มีอะไรมีคำขอบคุณที่ออกจากใจของเจ๊พึ่งขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ